เวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระมหาไกรสิทธิ์ฐานทัตโต วัดมหันนภารามวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร นำนางสาววนใบโพและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าภูอัคนีซึ่งเป็นผ้าย้อมดินภูเขาไฟของจังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวมนฤดีโคตรประทุมประธานคณะกรรมการบริษัทนภัสนันเทรดดิ้งไทยแลนด์จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องสีข้าวเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยและเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนสำหรับใช้ในกิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันและประโยชน์ในการเรียนรู้เรื่องนวัตกรรมทางการเกษตรในโอกาสนี้พระสงฆ์ร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางนภาพรทรัพย์กุลมงคลประธานคณะกรรมการบริษัทห้างทองเยาวราชตรามังกรจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาเพื่อพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นายพิพัฒน์ขันทองกรรมการบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสุทธินีเมธีประภานายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจากผู้มีจิตศรัทธาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมทบเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะผู้แทนกองทัพเรือและศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลพร้อมด้วยผู้แทนกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลสมาคมประมงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์อาหารจากทะเลเพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมเกียรติคุ้มนายอผู้อำนวยการโรงเรียนพระเทพยานวิสิตอุดมวิทย์อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรถยนต์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการจัดซื้อและจัดทำเป็นรถโดยสารเพื่อไว้ใช้ในกิจการของโรงเรียน นายจางเซิ่งหยางกรรมการผู้จัดการบริษัท ที ซี แอล Electronics Thailand จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโทรทัศน์เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนพระปริยัติธรรมเพื่อประโยชน์ในการเรียนการสอน ในโอกาสนี้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโทรทัศน์และเครื่องปรับอากาศเพื่อส่งใช้ส่วนพระองค์ นายคุณวุฒิธรรมพรหมกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพจน์อัศววิรุณหการประธานกรรมการแผนกอักษรศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยกรรมการแผนกอักษรศาสตร์นำนายชินกิจตั้งสิริวัฒนากุลผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกอักษรศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อเกี่ยวกับวิวัฒนาการสระของภาษาอินโดยูโรเปียนดั้งเดิมระดับปริญญาเอกสาขาวิชาภาษาศาสตร์ณมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทสหรัฐอเมริกา เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชัยโสพลพนิษฐ์ประธานกรรมการบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน ในมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและสมทบทุนการศึกษาโครงการบัณฑิตคืนถิ่นมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแพทย์จิรศักดิ์ วิจักขณาลันผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพรัตนนครราชสีมานำคณะกรรมการจัดงานโครงการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายเสื้อโปโลที่ระลึกในโครงการปั่นจักรยานดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสมรักษ์ณรงค์วิชัยรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักผลิตรายการสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพการกุศลภายใต้ชื่อวิ่งทะลุมิติกับเพลงพรางเทียน สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารสำหรับเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารจังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตอธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนำคณะผู้บริหารกรมสุขภาพจิตและผู้บริหารมูลนิธิพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิกับการดำเนินงานโครงการจัดหาอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการเพื่อนำรถเข็นและอุปกรณ์ทางการแพทย์มอบแก่ประชาชน นางฉันทราภูลสิริและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุน มูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล นางภากมลรัตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายประดิษฐ์สมดังเจตกรรมการผู้จัดการบริษัทมาสเตอร์พีซออร์แกไนเซอร์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมวิ่งสู่ชัยพัฒนาสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา พลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิษยสรินประธานกรรมการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายนาฬิกาข้อมือรุ่นพิเศษประดับตราสัญลักษณ์การจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางจันดาสายสมรประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเทคโนเซเฟรจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินในโอกาสที่บริษัทดำเนินกิจการครบ ยี่สิบสี่ ปีสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา